สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับ มื้อนี้มาเบิ่งบั้งไฟนะครับผม ทองภักดีครับผม นะครับผม สวัสดีครับอาจารย์ช้างครับ อายันสวัสดีครับ เมื่อวานนี่หมานแม่นบ่ เมื่อวานหมานอยู่นะครับผม ลุงหลอดบ่ได้ไปครับ ไปไล่บั้งไฟแตกสองบั้ง <laughs> แก้วนะครับ อยู่บ้านเชียงเครือ <laughs> โอ้โห เป็นตาย้านมากๆ ครับ วันนี้นะครับ มารอเชียร์ทองภักดีครับ ได้คิวแล้วบ่ครับอ้าย
ยังครับ
ยังทันได้คิวนะครับผม รอลุ้นรอเชียร์ครับ ทองภักดีเหลือแต่หมานครับ น้องวายก็ทำงานอยู่นะครับ โอน มัดหางบั้งไฟก็เป็นนะครับ น้องวายนะครับ ลมแรงเหลือเกินครับ ฝนก็กำลังมานะครับ อยู่บ้านป่าติ้วนะ ลุงหลอดขี่มอไซค์มาแต่ป่าติ้ว ฝนตกนะครับผม
ฝนตกแล้ว ฝนทางมันตกแล้ว ฝน
ผมมาแต่ป่าติ้วก็ตกครับ
เต็มร้อยเลย เออ
ป่าติ้วตก ผมก็ขี่หนีฝนมานะครับ มานำทางบ่ตกนะครับ ทางพุ้นมันก็กำลังตกครับ ทางพุ้นก็ตกแล้วครับ เห็นฮอดฝนนะครับ แหล่เอ็นๆ มาอยู่นะครับ เอา ลมก็แฮงครับ เต็นท์นี่เห็นเพิ่นจับซับลาไปนี่ เพิ่นย้านมันปลิวนะครับผม รอลุ้นรอเชียร์ทองภักดีนะครับ ภายในฮู้คิวครับ กำลังมัดหางอยู่นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ มาร่วมเชียร์บั้งไฟไปกับลุงหลอด FC รับรองหวานเจี๊ยบ